ต่ายน้อยกินแครอท
น้อง Prim ชนะให้ลูกได้ตัดสินไหม
เนี่ยเขียนคะแนนอยู่
โอเค
ต่อไปป้าป้า ป้าป้านะ โอเคโอเคโอเคให้ ตลกกันทุกคนโอเคต่อไปลูกชิ้นปิ้ง
เจโรจะเหมือนกว่านะลูกชิ้นปิ้งอ่ะ
เจน่าก็งั้นโอเค ต่อไป
ลูกมันใหญ่ดีอ่ะ
ต่อไปหมาน้อย โอเคน่ารัก
ให้ทั้งคู่เลยนะเอาละค่ะ ไก่ย่างไม่ใช่เหรอ
ลูกชิ้นเอ้ยไส้กรอก
ไส้กรอกนอนไส้กรอกตั้ง เจโรไม่เหมือนไส้กรอกมันกลมไปอ่ะ
เอาล่ะ พักแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
เจโรเหมือนไส้กรอกอีสานนะ
เจโรได้4คะแนน น้องพิมพ์ได้9คะแนน
เย้พี่ชนะ
9คะแนนอันนู้น